งานนี้คนไทยมีเฮหลังเขมรเอาจริงแล้ว สั่งแรงงานเขมรนับล้านกลับบ้านให้หมดพร้อมกับเตรียมรถบัส สี่ร้อย คันนำมาขนแรงงานเขมรในไทยกลับทันที ซึ่งเรื่องนี้เองก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ ประเทศไทยจะน่าอยู่ขึ้นเป็นร้อยเท่า หลังจากมาก่อนหน้านี้นะครับ ที่ทางฮุนเซนมีการเสนอหกข้อมาตรการเพื่อรับมือไทย หลังในกรณีที่ฝ่ายไทยไม่ยอมเปิดด่านชายแดนที่ปิดไปฝ่ายเดียว จนเขมรจึงรีบคิดวิธีดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประกาศระงับการนำเข้าสินค้าไทยเข้าสู่ตลาดกัมพูชา ซึ่งหมายความว่าต้องหยุดใช้สินค้าไทยและแทนที่ด้วยสินค้าในประเทศ หรือผลิตภัณฑ์จากประเทศอื่นที่ไม่ใช่ไทย สอง เตรียมหาตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างจริงจังให้กับสินค้าที่ชาวกัมพูชาเคยส่งออกมายังประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร สาม ส่งตัวผู้ป่วยที่เคยเข้ารับการรักษาในประเทศไทยไปยังโรงพยาบาลในประเทศหรือสถาบันการแพทย์ในประเทศอื่น สี่ เตรียมรับและจัดการโอกาสการจ้างงานแรงงานที่จะเดินทางกลับจากประเทศไทย ปัจจุบันกัมพูชากำลังเผชิญกับปัญหาขาดแคลนแรงงานหลายหมื่นตำแหน่ง ในภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมและก่อสร้าง แรงงานชาวเขมรอาจเลือกที่จะกลับประเทศโดยสมัครใจ ก่อนที่ไทยจะส่งตัวกลับประเทศ เนื่องจากขณะนี้แรงงานเหล่านี้กำลังเผชิญกับการเลือกปฏิบัติและการดูหมิ่นเหยียดหยามอย่างรุนแรงในบางพื้นที่ ห้า กองกำลังติดอาวุธทั้งหมดต้องอยู่ในภาวะเตรียมพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมที่จะตอบสนอง และป้องกันในกรณีที่เกิดการลุกลาน หก จังหวัดใกล้ชายแดน ต้องเตรียมพร้อมที่จะอพยพประชาชนไปยังพื้นที่ปลอดภัย และต้องแน่ใจว่ามีอาหารยาและวัสดุจำเป็นเพียงพอ และต่อกับมาตรการเหล่านี้ของเขมรนะครับ มาล่าสุดเอง สดสดร้อนร้อนทางด้านเขมรได้มีการนำใช้มาตรการเรียกแรงงานเขมรกลับบ้าน โดยก็อ้างอิงจากทางด้านนายเคืองเสลงผู้ว่าราชการกรุงพนมเปญกรรมการคณะกรรมการกลางพรรคประชาชนเขมรและประธานคณะกรรมการพรรคประชาชนเขมรกรุงพนมเปญได้เป็นประธานในพิธีพบปะพูดคุยกับสมาชิกคณะกรรมการพรรคประชาชนเขมรสาขาจังหวัดสตึงมึนเจียณสำนักงานพรรคประชาชนเขมรสาขาจังหวัดสตึงมึนเจียโดยนายเคืองเสลงกล่าวปราศัยว่าในฐานะเจ้าหน้าที่ของพรรคประชาชนเขมรจำเป็นต้องให้บริการประชาชนอย่างดีทั้งในด้านการให้บริการรับรู้ทุกสุขของประชาชนดูแลและซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ให้ดีพร้อมทั้งกล่าวถึงปัญหาชายแดนกับประเทศไทยว่าในปัจจุบันทางการกรุงพนมเปญได้เตรียมรถโดยสารไว้กว่า สี่ร้อย คันเพียงแค่รัฐบาลมีคำสั่งให้ดำเนินการก็พร้อมส่งรถไปรับส่งประชาชนและแรงงานที่ต้องเดินทางออกจากชายแดนไทยกลับบ้านเกิดได้ทันทีนี่คือความห่วงใยต่อความทุกข์สุขของประชาชนจากผู้นำระดับสูงของเราซึ่งแตกต่างจากบางกลุ่มที่มีเจตนาไม่ดีซึ่งนี่ก็คือการออกมารายงานจากทางเขมรนะครับที่ตอนนี้ได้เตรียมความพร้อมในการรับเอาแรงงานเขมรกลับบ้านทั้งหมดแล้วซึ่งหากเรามาดูสถิติล่าสุดของจำนวนแรงงานเขมรในไทยรายงานกลางปี สองพั พันยี่สิบห้า จากแต่ละประเภท จำนวนโดยประมาณแรงงานที่ขึ้นทะเบียนถูกต้อง มีใบอนุญาตทำงานนั้นมีประมาณ แปดแสนสองหมื่น คน แรงงานที่อยู่ระหว่างขอเอกสารและผิดกฎหมายประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน คน ซึ่งรวมทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งล้าน ถึง หนึ่งล้านห้าหมื่น คนกันเลยทีเดียว แต่ก็อาจมากกว่านี้ก็เป็นได้สำหรับพวกที่มาผิดกฎหมายและเป็นขอทาน ซึ่งสำหรับการเตรียมรถบัสขนแรงงานเขมรกลับนี่เองนะครับ ก็ได้ทำเอาชาวเน็ตหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ โดยก็มีทั้งชาวเขมรและชาวไทย โดยเรามาฟังของเขมรกันก่อนนะครับ อย่างเมนนี่ก็บอกว่า เยี่ยมมาก รถจะมารับคนออกจากไทย ส่งถึงจังหวัดบ้านเกิดของแต่ละคน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า รีบๆหน่อยครับ พี่น้องชาวเขมรที่อยู่เมืองเสียม ยิ่งเร็วยิ่งดี เพราะสถานการณ์มองไม่เห็นกลับประเทศเราดีกว่า ความคิดเห็นถัดไป ว้าวชาวเขมรโชคดีมากที่มีผู้นำที่คิดถึงสวัสดิการและความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของเขมรนะครับ โดยนอกจากนี้เองก็ยังมีชาวเน็ตไทยเข้ามาคอมเมนต์กันดีใจพร้อมเฮลั่นทั่วประเทศ อย่างเม้นพี่คนนี้ก็บอกว่า สี่ร้อย คันไม่น่าพอนะ เอามาเพิ่มอีกจะได้กลับเร็วขึ้น สงสารผู้อพยพจะรอนาน คอมเมนต์ถัดมา เข้าทางนายจ้างเลย เศรษฐกิจแบบนี้ต้องการลดคนอยู่พอดี เปิดโอกาสให้พม่าลาวมาแทนที่ ส่วนที่กลับไปแน่ใจนะว่าจะมีรายได้ถึงเหมือนที่ได้ตอนอยู่ไทย มุมมองต่อมาก็เม้นว่า ไทยแก้ปัญหายังไงนะหรอ ไทยก็เปิดรับแรงงานพม่าลาว และเทคโนโลยีเข้ามาทดแทนไงล่ะ ส่วนเขมรแก้ปัญหายังไงกัน คนนับล้านกลับประเทศ จะมีงานรองรับไหม คอมเมนต์ถัดไปครับ กลับเลยจ้า กลับไปอยู่กับความลำบากยากจนเหมือนเดิม ประเทศไทยไม่ต้อนรับอีก คนต่อมานะครับ แน่ใจนะว่าไอ้วุ้นเส้นจะดูแลดี ไปแล้วอย่ากลับมา คนเขมรจิตใจดีก็มีมากมาย ทำงานดีอดทน แต่ที่จิตใจแย่ก็เยอะเหมือนกัน ใครอยากกลับก็กลับไปเริ่มต้นชีวิตที่จะหรูหราตามที่ไอ้วุ้นเส้นมันบอกไว้ละกันนะ เม้นต่อมาก็บอกว่า ข่าวจริงหรือเปล่าครับ ถ้าจริงนะผมดีใจมากเลย สาธุขอให้จริงเถอะนะ เม้นถัดไปครับ รีบมารับไปไวๆนะ อย่าห่วงเรื่องคนงานในประเทศไทย เพราะมีคนอยากทำงานเยอะเลย มุมมองต่อไปก็เม้นว่า กลับไปเถอะ หรือว่าเรียกแรงงานกลับเพื่อเป็นกำลังเสริมในการสู้รบต่อไปหรือเปล่านะ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ เอาไปเลยให้อดตายไป พวกตัวใหญ่นอนสบายพุงกาง ส่วนคนเขมรยากจนจึงมาพึ่งไทยนะ รู้ไว้ด้วย คนต่อไปครับบอกไว้ว่า คนไปให้หมดนะ แล้วอย่าปล่อยให้กลับเข้ามาอีกล่ะ ความคิดเห็นคนต่อมาครับ อัญเชิญพวกมึงออกจากประเทศกูให้หมด แล้วก็ยกเลิกให้พวกมันเข้ามาตลอดชีวิต มุมมองถัดมาครับ บอกว่า ขออนุโมทนาสาธุ ขอให้ทำจริงและเป็นความจริงด้วยเถิดสาธุ แผ่นดินไทยคงสูงขึ้นเยอะ ดูแล้วเลี้ยงไม่เชื่อง ไม่คิดถึงข้าวแดงแกงร้อนที่ราดหัวพวกมันไปได้เร็วๆยิ่งดี เอาขอทานกลับไปด้วยนะ เสียชื่อคนไทยหมดเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ก็บอกว่า ด่วนๆเลยครับท่าน แนะนำท่านควรขึ้นค่าแรงของแรงงานในประเทศท่านให้สูงๆอย่างน้อยวันละหกร้อยบาท จบปริญญาตรี รับไปเลย สองหมื่นห้าพัน บาททันที จะได้ไม่มีใครไปขายแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน ถือเป็นการแก้ปัญหาครับ ท่านฮุนเมาเม็ด ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama